ประวัติวันคริสต์มาสอังกฤษโบราณว่า คริสเตสมาเซ และในปัจจุบันคำนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นคำว่าคริสต์มาส การเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู และเป็นการฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์โลก โดยส่งพระเยซูและสั่งสอนให้มนุษย์รอดพ้นจากการทำชั่วนั่นเอง ดังนั้นในวันนี้ ถือเป็นวันที่มีความหมายสำคัญสำหรับชาวคริสตศาสนิกชนกันและกัน เป็นเทศกาลหนึ่งที่เรียกได้ว่า เทศ
นะคะประธานจัดงานได้กล่าวรายงานวัตถุ
ที่เคารพ กระผมมาสเตอร์ยุรพงษ์ฉัตรสุภสิริหัวหน้าแผนกกิจกรรมระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันฉลองคริสต์มาสประจำปีการศึกษา 2554 ในวันนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามศักยภาพที่ตนเองถนัด 3 54 ในครั้งนี้ ได้จัดให้มีการออก การประกวดซานตาคลอสระดับประถม ศึกษา การประกวดหนูน้อย
ท่านคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่า คณะผู้ร่วมบริหารคณะภารดา ท่านผู้ปกครองที่เคารพรัก และนักเรียนอัสสัมชัญที่รักทุกคน อย่างที่ ประธานจัดงาน
หมายเลข 5 เด็กชายกฤษณะวงศ์สุธรรมสิริครับ
หมายเลข 12 เด็กชายราชนะสหสันติสุขชื่อเล่น
เลข 13 เด็กหญิงนิชาดาวันชูยงชื่อเล่นน้องเกล
หมายเลข 16 เด็กชายพัฒดลศรีสุวรรณชื่อเล่นน้องโด่งประถม 4/2 ส่งเข้าประกวดค่ะ ชายภูบดินทร์ทองเสือชื่อเล่นน้องโฟก
หมายเลข 22 เด็กชายธนพลโชติกพงศ์ชื่อเล่นดุยดุย EP ประถม 5 ส่งเข้าประกวดครับ แปลกนะครับซานตาคลอสจะมาทำนี้ครับมีด นะครับ
อายุเกินแล้วใช่ไหมคะ
อายุเกินนะครับและที่บ้านก็มีปล่องไฟ
ทั้ง 22 หมายเลขค่ะให้ผู้เข้าประกวดทั้ง 22
นะครับ ลูกโป่งนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับด้านนี้นะครับ
อันดับหนึ่งนะคะ แต่งกายได้เหมือนซันตาคลอสมากเลยนะคะ และรางวัลชนะเลิศนะคะจากการประกวดซันตาคลอสประจำปี 2011 ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ
อะไรคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้ง 5 หมายเลขด้วยนะคะ และนี่คือโฉมหน้านะคะผู้ที่ได้รับรางวัลจากการประกวดซันตาคลอสนะคะระดับประถมประจำปี 2011 ค่ะ
เชิญเลยนะครับร่วมเล่นเกมกับ
ร้อยคำที่ฉันท่องจะขึ้นใจ เมื่อเธอ